สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์กัญญาบาลค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยอยากจะทราบว่าในปีนี้มีบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานจำนวนเท่าไหร่คะ
ค่ะ ในปีนี้นะคะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีของเรานะคะ มีบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม คนนะคะ ทั้งปริญญาตรีและก็ปริญญาโทค่ะ
ค่ะ แล้วมีกี่คณะ คณะอะไรบ้างคะ
ของเรามีทั้งหมด หก คณะนะคะ ก็คือคณะครุศาสตร์นะคะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมนะคะ และคณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
ค่ะ อยากจะทราบว่าความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยราชภัฏของท่านมีความแตกต่างจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอื่นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีของเรานะคะ เป็นมหาวิทยาลัยที่ตั้งอยู่ในภาคกลางตอนบนนะคะ แล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของวัฒนธรรม มีทุนวัฒนธรรมที่สูงนะคะ มีวัฒนธรรมที่โดดเด่น แล้วก็เป็นเมืองประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ สมัย โดยเฉพาะในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็คือในส่วนของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยมีอัตลักษณ์ของนักศึกษานะคะ ที่โดดเด่นนะคะ ก็คือมาจากชื่อย่อของมหาวิทยาลัยนะคะ นั่นก็คือมรทนะคะ มก็คือความเป็นมืออาชีพนะคะ ตรงนี้มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ ก็จะอบรมนะคะ บ่มเพาะนะคะ นักศึกษาของเราเนี่ยให้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของวิชาชีพตามสาขาที่นักศึกษาได้เรียนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ยังมีการฝึกอาชีพที่สองที่สามเพิ่มเติมให้นะคะ และในส่วนที่สองนะคะ ก็คือรอเรือนะคะ ก็คือรักท้องถิ่นตรงนี้เราคิดว่ามีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเราปลูกฝังในเรื่องของคุณลักษณะนะคะ ในการรักท้องถิ่น โดยการผ่านวิชานวัตกรท้องถิ่นนะคะ ซึ่งนักศึกษาของเราทุกคนเนี่ยจะได้เรียนนะคะ ทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินะคะ โดยลงไปทำโครงการต่างๆนะคะ เพื่อพัฒนาแล้วก็แก้ปัญหาในท้องถิ่นของเขานะคะ ตามที่ท้องถิ่นมีความจำเป็นและก็มีความต้องการนะคะ แล้วก็ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือทอก็คือทันสมัยนะคะทันสมัยเนี่ยนะคะ มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้ติดอาวุธนะคะ ในเรื่องของทักษะที่ทันสมัยนะคะ โดยเฉพาะทักษะภาษาอังกฤษนะคะ และทักษะดิจิทัลนะคะ ซึ่งเป็นเกณฑ์ตามมาตรฐานสากลนะคะ ซึ่งบัณฑิตของเราเนี่ยก่อนจะสำเร็จการศึกษาทุกคนนะคะ จะต้องได้รับการพัฒนา และก็ต้องสอบผ่านเกณฑ์มาตรฐานสากลนะคะ นี่ก็เป็นสิ่งที่เรานะคะจัดให้กับนักศึกษาของเรานะคะ ที่เราคิดว่ามีความโดดเด่นค่ะ
ค่ะ แล้วในเรื่องของนโยบายพลิกโฉมมหาวิทยาลัยตอนนี้ทางมหาวิทยาลัยของท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในส่วนของนโยบายพลิกโฉมนะคะทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะก็ได้เข้าร่วมโครงการของกระทรวงอวตั้งแต่ต้นนะคะแล้วก็ได้ทำโครงการเสนอกระทรวงและได้รับจัดสรรงบประมาณมาอย่างต่อเนื่องปีนี้ก็เป็นปีที่สี่นะคะซึ่งโครงการที่เราทำนะคะที่สำคัญนะคะก็จะเป็นโครงการเกี่ยวกับเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะก็คือลงไปช่วยพัฒนาชุมชนท้องถิ่นโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีของเราเนี่ยดูแลในสามจังหวัดนะคะก็คือจังหวัดลพบุรีสิงห์บุรีและก็สระบุรีนะคะโครงการเด่นๆที่เราทำนะคะอย่างเช่นโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนสร้างสรรค์นะคะในสามจังหวัดนะคะที่เราทำไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะแล้วก็เมื่อปี หกเจ็ด นะคะเราก็ลงไปช่วยพัฒนาอัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัดลพบุรีลพบุรีนี่ก็จะโดดเด่นเรื่องมีชื่อเสียงนะคะในเรื่องของดินสอพองเราก็ลงไปพัฒนาเรื่องของช่องทางการตลาดมีหลักสูตรอบรมนะคะจัดทำศูนย์การเรียนรู้เรื่องของดินสอพองแล้วก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากดินสอพองนะคะเพื่อที่จะนำไปขายทำให้ประชาชนในท้องถิ่นเนี่ยมีรายได้นะคะแล้วก็ในปี หกแปด นะคะเราก็ลงไปช่วยจังหวัดลพบุรีนะคะทำในเรื่องของ Creative Economy Riverside นะคะเป็น Riverside Heritage นะคะก็คือเป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ริมแม่น้ำของลพบุรีนะคะที่จะลงไปช่วยพัฒนาบันได หกสิบเอ็ด ขั้นซึ่งเป็นแหล่งเศรษฐกิจเดิมในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ให้มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นแหล่งที่ประชาชนเนี่ยได้มาทำมาค้าขายนะคะแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ทำนะคะก็จะเน้นในเรื่องของการลงไปช่วยพื้นที่นะคะตามความต้องการแล้วก็ความโดดเด่นของพื้นที่ที่มีนะคะให้มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ให้มีรายได้ให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ อยากจะให้ท่านได้กล่าวแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบใหม่ในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะในวันนี้นะคะเป็นวันที่บัณฑิตทุกคนนะคะสำเร็จการศึกษานะคะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะที่สำคัญยิ่งๆนะคะของบัณฑิตทุกคนนะคะแต่ว่าก็อยากจะฝากบัณฑิตไว้นะคะว่าการความสำเร็จในครั้งนี้นะคะก็เป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะสร้างอนาคตนะคะการทำงานของเรานะคะแต่เราต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะคะต้องศึกษาและก็พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อที่จะนำความรู้ทักษะต่างๆเนี่ยไปใช้นะคะในการที่จะพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็การทำงานของเรานะคะก็ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนเนี่ยนะคะมีความสุขมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ